คุณเป็นคนหนึ่งใช่ไหมครับที่คุณไม่ชอบงานขายเลย เอ๊ะแล้วทำยังไงล่ะ เราอยากมีอะไรบนโลกออนไลน์บ้างเราอยากมีกำไรจากสินค้า มันมีระบบไหนที่คอย support แบบนั้นได้บ้างฮะ ผมมาเล่าให้ฟังครับ ต้องยอมรับก่อนนะครับว่าหลายคนเนี่ยไม่ชอบงานขายจริงๆนะครับแต่ว่าพอคุณมาดูบนโลกออนไลน์เป็นไงฮะโห แต่ละคนก็ก็มีรายได้จากการขายสินค้ากันทั้งนั้นเลย หลายคนเลยลองหาวิธีว่ามันมีวิธีอื่นไหมฮะที่ทำให้เราเนี่ยสามารถขายสินค้าได้โดยที่เราไม่ต้องขายอะเออมันมีระบบแบบนั้นหรือเปล่า นั้นวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังฮะพูดถึง Affiliate ก่อน Affiliate เนี่ยคนไทยเราเนี่ยมักจะเข้าใจว่าการทำ Affiliate ก็คือการเอาสินค้าเนี่ยแต่เอามารีวิวแล้วมาขายนะครับลูกค้าก็คลิกก็ไปซื้อนะครับเราได้คอมมิชชั่นนะครับแต่ในลักษณะของ Affiliate จริงๆเนี่ยไม่ได้มีแค่นั้นนะครับ Affiliate มันมีมากกว่านั้นนะครับ Affiliate หนึ่งที่น่าสนใจมากเลยเราเรียกว่าการ get user หรือ get member นี่นะครับบางทีเรามีธุรกิจสักธุรกิจหนึ่งเนี่ยเราต้องการผู้คนเนี่ยให้เข้ามาอยู่ในธุรกิจของเรานะครับเขาเขายังไม่จำเป็นต้องเป็นลูกค้าของเราไงแต่เราอยากให้เขามาวนเวียนในธุรกิจของเรา ยกตัวอย่าง ผมมีร้านค้าอยู่ร้านหนึ่ง ผมไม่ได้ขายเอง แต่ผมบอกตัวแทนของผมว่าตัวแทนช่วยขายสินค้าให้ผมหน่อย หลายคนก็บอกขายสินค้าเพราะถนัดในการขายสินค้า ก็เอาสินค้าเนี่ยไปรีวิวไปขายก็ได้เหมือนกัน แต่บางคนเนี่ยเขาไม่ถนัดขายแบบนั้น เขามีวิธี วิธีของเขาก็คือการนำพา member หรือนำพา User มาให้ร้านผม เขาแค่บอกว่าเฮ้ยร้านนี้มีอะไรบ้าง โดยที่เขาไม่ได้บอกว่าเฮ้ยมันมีสินค้านะ สินค้านี้ดีเนี่ยเขาไม่ต้องบอกแบบนั้นครับ แต่เขาบอกว่าร้านค้าเนี้ยเขามีผลิตภัณฑ์ เขามีผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจ และเขามีระบบที่จะทำให้เราเนี่ยนะครับสามารถทำเงินได้ด้วยได้ด้วย เขาก็เลยนำพา User เข้ามาใหม่ User เหล่านั้นเมื่อเข้ามาในป้วนเปี้ยนในร้านผม ปรากฏว่าวันหนึ่งเขาศึกษาแล้วก็อยากซื้อสินค้า พอเขาซื้อสินค้าปุ๊บก็หมายความว่า Commission Affiliate ก็จ่ายให้กับคนที่แนะนำผู้คนคนนั้นเนี่ยเข้ามาที่ร้านผม คนแบบนี้เราเรียกว่าเป็นการทำตลาดให้กับร้านผมนะครับโดยที่เขาเนี่ยไม่ต้องขาย เพราะเขาไม่ชอบการขายดังนั้นวันนี้มาตอบเลยว่า ถ้าใครที่ไม่ชอบการขายจริง ๆ คุณต้องใช้วิธีในลักษณะของการ get user หรือการ get member นั่นเอง วันนี้เรามีสอนฟรี แต่เราสอนฟรีว่าเฮ้ยเราจะมาช่วยแอปพลิเคชันเนี้ยที่มีผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมายเนี่ยเราจะ get user อย่างไรให้มีกำไรทุกวัน และที่สำคัญนะ เราได้กำไรจากตัวสินค้านะ เราได้กำไรจากตัวสินค้าทุกตัวเลยดังนั้นทำอย่างไร มีวิธีอย่างไร ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถ get user หรือ get member เข้ามาในระบบได้ เป็น affiliate ที่คุณไม่ต้องขายนั่นเอง วันนี้ใครอยากเรียนรู้ได้ฮะ เตรียมสมุดปากกาไว้นะครับ เพราะว่าเราสอนฟรีครับ สอนทุกวัน ใครว่างวันไหนก็เข้าไปฟังไลฟ์ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ว่างคุณสามารถดูย้อนหลังได้เหมือนกัน ใครสนใจนะครับ เข้าไปที่ช่องทางที่หน้าโปรไฟล์นะ ย้ำก่อนนะ คุณสามารถเข้าไปเรียนรู้ฟรี เรียนรู้แล้วไม่ใช่จริตของคุณ คุณค่อย delete application ออกก็ยังไม่เสียหาย เรียนรู้ไว้ก่อนฮะ เพราะนี่คือโอกาสที่อยากจะหยิบยื่นให้กับทุกคนว่า เฮ้ยมันเจ๋งจริง